อายุ
อุ้ย
11 ปีนะครับนักเรียนชั้นม .5 จากโรงเรียนศรีอภัยจังหวัดชุมพรครับ
กินเต้าหวยไหม
ส่วนภาพวาดนกชนหิน
เต้าหวยไหม หรือว่าไปกินพรุ่งนี้
เป็นฝีมือของ เด็กหญิงเขมิกา นาควัฒนะอายุ
โอ้โห
14 ปี
มีเต้าหวยอ่ะ
นักเรียนชั้นม .2 โรงเรียนศรีอภัยเช่นเดียวกันครับ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ครับ วิธีการประกวด
ทำไมตรงนี้
ทำได้ในเพจทั่วโลกนะครับส่งผลงานภาพ ทางออนไลน์ครับ เดือนพฤษภาคมปีที่แล้วครับ เพื่อเข้ารอบ1 ใน 100ทางผู้จัดประกวดก็จะให้ส่งภาพตัวจริงมาประเทศอังกฤษครับ ผลการตัดสินประกาศเมื่อกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
ในหัวผมก็คิดถึงพยูนเป็นอันดับแรกแล้วก็ทั่วโลกก็คิดว่าจะรู้จักตัวพยูนด้วยเสริมด้วยแหล่งอาหารแล้วก็ที่อยู่อาศัยเพื่อให้ภาพมันเกิดความสมบูรณ์มากขึ้นครับใช้เวลาประมาณ 3-4 วันแล้วก็มั่นใจในความสามารถของน้องพัดว่าอาจจะทำสู้กับเขาได้เหมือนกันแล้วก็พอประกาศมาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็รู้สึกภูมิใจครับแล้วก็ดีใจมากๆ
พยูนเป็นสัตว์น้ำชนิดแรกของประเทศไทยที่ได้รับการบรรจุให้เป็นสัตว์สงวนนะครับ ส่วนนกชนหิน
สวัสดีค่ะ
เป็นนกขนาดใหญ่ในวงนกเงือกปัจจุบันมีนกชนหินหลงเหลืออยู่ในป่าของประเทศไทย
<coughs> พ่อกำลังบีบกล้วย <laughs> พ่อกินมันเสร็จแล้ว
น้อยกว่า 100 ตัวครับ
พ่อไม่กินมันแล้วใช่ปะ พ่อกินมันหมดไปหนึ่งหัว <laughs> นิ่งๆ ตอนนี้กำลังบีกล้วยไว้กินกับยานะคะ
ต้องช่วยกันฟูมฟักรักษาไว้
น้ำเต้าหู้
ก่อนนะครับ ลองดูต่อไปนะครับที่นครพนมครับ
น้ำเต้าหู้งาดำ
ที่ชุมชนไทยแสกตำบลหาดสามารถอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ
มีงาดำติดตรงขอบแก้ว ที่พ่อดื่ม
วันนี้มีพิธีสำคัญของชาวไทยแสกครับเป็นพิธีไหว้บรรพบุรุษนะครับ
อุ้ย ใครสนใจกระดาษแพ็คทิชชู่แพ็คคู่จิ้มที่ตะกร้านะคะ
เริ่มด้วยพิธีบวงสรวงไหว้บรรพบุรุษนะครับ ลักษณะคล้ายกับเทศกาลตรุษจีนครับ
ขอบคุณ700ไลค์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
หลังจากเสร็จพิธีบวงสรวงไหว้บรรพบุรุษแล้ว ต่อด้วยการแสดง
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะ
ก่อนการแสดงเพื่อบูชาบวงสรวงบรรพบุรุษนะครับปัจจุบัน นำมาเป็นการละเล่น
พ่อกำลังยำกล้วยไว้กินกับยานะคะ
เพื่อสืบสานประเพณี แสดงโชว์ในงานและพิธีสำคัญครับ
มดออกไปแล้วพ่อ
จากต้น
มดออกไปแล้ว มันออกแล้ว
เป็นการ รำลูกไม้นะครับเป็นการละเล่นที่ยากครับต้องใช้ความชำนาญความสามัคคี
เวลาพ่อจะกินยาพ่อต้องกินกับกล้วยนะคะ
และความเชื่อใจกันอย่างมากด้วยครับ
จะได้คล่องคอ ยามจะติดคอ <laughs> พ่อต้องกินกับกล้วย สวัสดีค่ะ ขอบคุณ800ไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แบบเดียวกับรำลามลูกไม้นะครับ
ขอบคุณผู้อุดหนุนสินค้าให้คุณตานะคะขอบคุณมากค่ะ
ดูต่อไป โคราชครับ บริเวณทุ่งนาหน้าสวนป่าคุณธรรมบ้านดงใหญ่ตำบลดงใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมชวนเล่นว่าวนอนเต็นท์ชม ว่าวเล่าเรื่องครับ เด็กๆและคนในชุมชนก็ให้ความสนใจมาร่วมงานกันอย่างคึกคักเลยนะครับ มีการแบ่งโซนให้ด้วยครับ
พ่อกำลัง
นี่ครับ
เอากล้วยใส่ถ้วยนะคะ
ช่างว่าวผู้ใหญ่ ส่วนอีกโซนที่ช่างว่าวเด็กนะครับ แบ่งโซนเพื่อให้วิ่งว่าว นำว่าวขึ้นฟ้าได้อย่างสะดวกและปลอดภัยครับ เพราะว่าเด็กเนี่ยใช้พื้นที่วิ่งมากกว่าผู้ใหญ่ครับ ว่าวสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สีและลวดลายก็แล้วแต่คนตามชอบนะครับ พื้นที่บริเวณนี้เป็นทุ่งนาโล่งๆขนาด 40 ไร่นะครับ วันนี้ลมดีมาก เล่นว่าวสนุกครับ
พ่อจะมีกินยาหลังอาหารเช้ากับอาหารเย็นค่ะหลังอาหารเย็นนะคะ
คุณณัฐวุฒิศรีนคร ผู้จัดงานนี้บอกว่า งานนี้จัดขึ้นเป็นปีที่2ติดต่อกันแล้วนะครับ เริ่มมาจากคนรุ่นปู่ย่าตายาย
พ่อ เป็นโรคหัวใจ
ในหมู่บ้านดงใหญ่
ตอนนี้อาการอันนั้นดีขึ้นแล้วนะคะ
ชอบทำว่าวจุฬาและว่าวธนูให้ลูกหลานเล่นกันอยู่แล้ว จึงปรึกษาท่านเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธธรรมบ้านดงใหญ่ คนในหมู่บ้านและผู้นำชุมชน ว่า น่าจะจัดกิจกรรมเล่นว่าวแบบจริงจังไปเลยดีไหม เด็กๆจะได้ออกกำลังกายใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยครับ ไม่ไปรวมกลุ่มมั่วสุม และไม่เอาแต่จ้องหน้าจอมือถือครับ ซึ่งวันนี้ก็จัดเป็นการแข่งขันด้วยนะครับ โดยเกณฑ์การตัดสินจะอยู่ที่ความสวยงามของว่าว เสียงธนูหรือสนูและความสูงของว่าวครับ
พ่อยำกล้วยละ เอามือยำเลย